พี่อ้น D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลำเนี้ยถือว่าหล่อไหม
ถ้าดูจนคลิปรีวิวเนี้ย ถ้าลูกค้าดูจนจบจะเข้าใจเลยครับว่ามันหล่อมากๆแล้วก็ทั้งสภาพ นะครับทั้งสภาพทั้งเลขไมล์อะไรต่างๆคือใช้คำว่าโคตรเป๊ะได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะเอาเป็นว่าถ้าสภาพนี้แล้วบอกไม่หล่อเนี่ยไม่ต้องซื้อรถขับกันละครับ โอเคป่ะ
<laughs> ค่ะ
อธิบายอย่างนี้สั้นๆแล้วก็คลิปรีวิวของ เต็นท์เราเนี่ยทุกคันนะ กล้าพูดเลยว่าลูกค้าใช้เวลากับมันให้คุ้มนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าลูกค้าหารถคือซื้อของอะไรสักอย่างเข้าบ้านเนี่ยถ้าซื้อด้วยสภาพ
ใช่ค่ะ อ่ะ
กล้าพูดเลยครับว่าไม่มีคำว่าผิดหวัง
ใช่
โอเคป่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ขายถูกสุด อันนี้พูดเลยไม่ได้ขายถูกสุดแต่กล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าชัดเจนไม่มีคำว่าย้อมแมวนะไม่มีคำว่า เอ่อหลอกลวงอะไรทั้งสิ้นล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะอ่ะส้มเดินวนรอบคันก่อนหนึ่งรอบเนาะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ส้มเตรียมจะถามพี่ว่าอะไรอีกข้อนะ
เจ้า D-Max ลำเนี้ยเขาจดปี ยี่สิบสอง ไม่ใช่เหรอพี่
ถูกต้องครับลำเนี้ยผลิตเนี่ยนะเดี๋ยวดู safety belt ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยได้ดูอยู่แล้วนะ ปีผลิตของเขาคือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าฮะ
จดทะเบียนปี ยี่สิบสอง เนาะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นในคลิปรีวิวเราขออนุญาตพูดเป็นปีผลิตไปเลยจะได้ไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าสบายใจกันดีป่ะ
ดีค่ะ
เออเวลาจัดไฟแนนซ์เขาจะได้ยอดจ่ายของปี ยี่สิบสองซะด้วยซ้ำสบายๆเลยเนาะ
ใช
นะค่รับอย่างเจ้าลำเนี้ยเลขไมล์นะยังไม่อยู่กลมๆเลยนะ สามหมื่นห้าพัน กิโลแท้ๆเดี๋ยวเปิดให้ดูเลขเครื่องเลขตัวถังอะไรต่างๆได้หมดโอเคป่ะ
อืม ได้เลยค่ะ
อ่ะส้มเดินไปเดี๋ยวไม่ถนัดถูกป่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวพี่เลื่อนให้
ขอดู สามร้อยหกสิบ องศาหน่อยค่ะ
คาเมล่าเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะคะ หล่อจริงๆค่ะลำนี้ สีดำฉ่ำมาก อ้อ รบกวนนิดนึงนะคะ เวลาโทรหาแอดมินส้มหรือพี่อ้นนะคะ รบกวนแจ้งไปเลขทะเบียนเนาะ คันนี้ เก้าเจ็ดหกเจ็ด นะคะ หล่อมากสีดำฉ่ำสุดๆ
ส้มเอ้ย
จ้า
พี่ไม่อยากลงไปข้างนอกเลยอ่ะเพราะข้างในรถแอร์มันหนาวมาก
ถูกต้อง
แล้วก็นี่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 เอาเซิร์ฟเซิร์ฟให้ลูกค้ามาดูนี่ก่อนมา
ได้
มา นี่มาดูนี่ มาดูนี่ก่อนมา คันนี้นะครับ กล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเพราะว่าในรีวิวรับรองครับได้เห็นล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ละโอเคป่ะ
จ้ะ
นะจ๊ะ ว่าน็อตนี่ไม่มีขยับเลยอะนะ
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าใช้คำว่าน็อตไม่ขยับได้เนี่ยใช้คำว่าอย่างนี้ครับ คือไม่ต้องไปดูอย่างอื่นกันแล้วครับโอเคป่ะ
โอเค
เออมันคือจุดสูงสุดจุดสุดยอดของรถมือสองแล้วล่ะอันนี้กล้าพูดตรงๆนะ
<laughs>
นี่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 มาดูที่นิดหนึ่งนิดหนึ่งรบกวนหน่อย
ได้เลยจ้ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นี่ ส้มไม่ต้องถ่ายหน้าพี่ก็ได้ส้ม
โอเค
ต้องถ่าย option ซะเว้ยอ่ะดูนี่นะ
<laughs> อุ๊ย แผ่นพลาสติกม่านบังแดดยังอยู่เลยอะ
แผ่นพลาสติกม่านบังแดดยังอยู่ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เรากับลูกค้า บันทึกภาพอยู่เนี่ยจนลูกค้าได้เห็นเราเนี่ยมันคือโทรศัพท์มือถือถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่ารุ่นอะไรขออนุญาตไม่เอ่ยถึงเอาว่ามันคือโทรศัพท์มือถือถูกปะ
ใช่
โทรศัพท์มือถือมันรับเข้าโทรออกโอนตังโอนตังถูกปะ
อือหือ
แต่สิ่งหนึ่งที่โทรศัพท์มือถือทำไม่ได้รู้ป่ะอะไรกลิ่น
อะไรคะ ถูกต้อง กินใหม่ยังอยู่เลย
ถูกต้องครับคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่ของจริงๆครับแต่อย่างที่พูดนะครับโทรศัพท์มือถือมันไม่สามารถที่จะ เออมันส่งภาพได้ส่งวิดีโอได้โอนตังได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่มันส่งเออ ส่งผ่านกลิ่นตัวนี้ไปไม่ไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ
ใช่
เออแต่ดูนะแผ่นพลาสติกม่านบังแดดโน่นนี่นั่นยังอยู่นะสุดมากๆนะครับแล้วก็ book service ต่างๆอยู่ครบถ้วนหมด
ทั้ง ทั้ง ใช่แล้ว
นะจะไปดูห้องเครื่องหรือจะดูภายในกันดี
ห้องเครื่องก่อนก็ได้มั้งคะ
อ่ะได้ ในคลิปรีวิวจะไม่มีการดับเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ยินได้ฟังเสียงเครื่องนี่คือเหตุผลข้อที่สองนะครับส่วนเหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือไม่รู้จะไม่รู้จะไปเปิดเปิดปิดปิดมันทำไมเพราะอะไรรู้ป่ะ
ประหย
มันปัระหยัดครับโอเคไหม
ด ถูกต้อง
นะจ๊ะโอเคมา
ประหยัดมากค่ะ
คันนี้เจ้าของเดิมใส่พรม สาม ดี มันด้วยนะ โอเคป่ะ
หล่อๆเลยเนาะ
หล่อๆเลย นี่แอร์หนาวๆน้ำหยดเนี่ยมองเลยไม่เกี่ยวที่เราเลื่อนรถอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ โอเคมา มา หล่อทุกเหลี่ยม อ่ะส้มจะเข้าไปเหลี่ยมไหน เอาตามสบายเพราะว่าหล่อทุกเหลี่ยม
น็อตไม่มีขยับก่อนดีกว่า
อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆดูใจเย็นๆเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ รบกวนแอดมินส้มนะครับเอา นิ้วมือเล็กๆนะครับของน้องแอดมินช่วยชี้ทีครับช่วยชี้ทีครับ
นี่ค่ะ น็อตไม่ขยับ
ไม่มีขยับเลยครับ มันคือจุดสูงสุดจุดสุดยอดของรถมือสองแล้วครับขอบอกครับ
ใช่ อุ้ยเสียงเครื่องเดินนิ่งมากเลยอะ
รถมือสองคือสิ่งที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะ
จ้ะ
โอเคป่ะ นั่นแปลว่ารถแต่ละคันไม่มีทางที่จะสภาพเหมือนกันสักคัน นึกนึกออกใช่ไหมออกไปเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคันไม่มีทางสภาพเหมือนกันนี่คือเหตุผลว่าเต็นท์เรารีวิวรถทุกอย่างอย่างละเอียด
ค่ะ ใช่
ไม่มีคำว่าย้อมมงย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะไม่ได้ขายถูกสุดอันนี้พูดเลย ไม่ได้เน้นขายถูกสุดแต่เน้นคุณภาพอันนี้เรื่องจริงๆนะครับ โอเคเมื่อกี้น้องถ่ายเพจให้ลูกค้าดูถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเดี๋ยวค่อยวนกลับไปนะแต่ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนนะดูนะนงน็อตอะไรต่างๆเดิมๆรูกลมๆตามสูตรนะครับแผ่นกันความร้อนนะหรือแผ่นซับเสียงเนี่ยแล้วแต่จะเรียกกันต่างๆสภาพยังกิ๊บๆอยู่เลย
ได้ ใช่แล้ว
เอาง่ายๆเหมือนที่ผมพูดอะ แต่ก็แต่ก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไงไงว่ากลิ่นใหม่เขายังอยู่อะ
ใช่ค่ะ
นึกออกไหม
เนาะ
อ่ะส้มเอ้ยรบกวนนิดนึงเดินเข้ามามุมนี้มุมที่พี่อ้นมองยืนนี่
จ้ะ ได้เลย
ให้ลูกค้าเห็นเลขตัวถังเลยในนี้เขาจะเขียนหมายเลขแชสซี แชสซีนะครับ นะ ดูนะ เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ แปดเจ็ด เจ เอ็น จี ศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งเจ็ด นะเช็คไมล์เช็คประวัติได้เลยโอเคป่ะ
โอเค
เออ นะ ทุกอย่างชัดเจน มากๆครับ โอเคส้มเอ้ยเมื่อกี้ได้บอกลูกค้าหรือยังว่ารถทุกคันที่เต็นท์ นะ ไม่ยังไม่ได้บอกใช่ป่ะ
ยังค่ะ
โอเคถ้างั้นพี่พูดเองโอเค รถทุกคันที่เต็นท์ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับพี่ พี่อ้นหรือน้องแอดมินไม่มีทางรู้เลยว่าลูกค้าจะซื้อเมื่อไหร่
ใช่
สิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างพร้อมใช้ใช้คำว่าพร้อมสับพร้อมหวดเลยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อย นะครับแล้วถ้าจะไม่ผิดใบเสร็จอยู่ในเก๊ะนะ
ใช่
โอเคนะครับคืออย่างที่บอกคือเราไม่รู้จริงๆว่าลูกค้าท่านไหนจะ
<laughs>
โอเค say yes เมื่อไหร่ไงเข้าใจป้ะ
ใช่ค่ะใช่
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมพร้อมให้ที่สุดเลยโอเคป้ะ
ถูกต้อง
เออ
พร้อมหวด
พร้อมหวดเลยครับ จัดส่งฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับเอาสองจังหวัดล่าสุดก็พอ นะ ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลนะเต็นท์เราอยู่ไหนส้ม
กรุงเทพค่ะ
ถนนอะไรส้ม
มีนบุรีกรุงเทพค่ะ
โอเค เราไปส่งมาล่าสุดที่ไหนส้มเอ้ยหนองคายแม่ฮ่องสอน
ถูกต้อง
เออ นี่คือทริปสุดยอดมากเลยครับชอบมากครับประทับใจ
<laughs> สุดยอด มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ
จะไปดูภายในกันก่อนไหมหรือจะไปดูด้านหลัง อยากให้ดูข้างหลังด้วยไหนๆเอาเอาจากภายนอกก่อน
ได้
มาอ่ะส้มเดินเข้าไปเลยมา
ได้เลยค่ะ
เดินได้ปะติดปะติดปะ
ไม่ติด
ไม่ติดหรอเพราะตัวเล็กเนาะ
ใช่
อ่ะ
สักครู่นะจ๊ะ
ไม่หรอกพี่ขี้เกียจเลื่อนรถไม่ใช่อะไร
มา
อ่ะ โอเคกล้องมองถอยต่างๆจอ built-in นะครับซึ่งอันนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปในรถเนาะ
จ้ะ
โอเคมา กล้องมองถอยเรื่องนั้นต่างๆเนาะ โอเคมาไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ
liner เลี่ยมๆเลยค่ะ
อ่ะ ไปเลี่ยมดูเลยครับเห็นความเลี่ยมชัดๆครับ
เลี่ยมมาก
ไลเนอร์แท้อีซูซุ นะจ๊ะส้มเดี๋ยวถ่ายซอกซ้ายซอกขวาให้ลูกค้าดูทีรบกวนที
ได้เลยค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ
นี่ รูกลมๆตามสูตร นะครับ รีวิวทุกอย่างอย่างละเอียดและ ใช้คำว่าชัดเจนอย่างที่สุดในโลกแล้วล่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ
นี่นะจ๊ะ
ส้มว่าบานปิดเนี่ยพี่เคยได้ยินสาวๆเขาบอกว่า เวลาปิดท้ายอ่ะ
อ่ะฮะ
มันปิดยากปะ
ไม่ยาก
ทำไมถึงปิดปิดไม่ยากอ่ะบางคนเขาบ่นว่าเฮ้ยรถกระบะนะนึกนึกออกใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เฮ้ยปิดบางทีมัน อ่ะ
แอดมินส้มตัวเล็กขนาดนี้เดี๋ยวปิดให้ดูค่ะ
ได้ครับ
<laughs> นี่ สบายมาก
หรอ
ใช่
ส้มรู้ป่ะ
ว่า
รถคันนี้นะเว้ยพี่บอกให้
อ่ะ
วันที่ลูกค้าจะรับรถนะ
อือหือ
ซึ่งโอเคผมคงไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรหน้าตายังไงหรือจะมารับที่เต็นท์อะไรยังไงเราไม่มีทางรู้อนาคตถูกป่ะ
ถูกต้อง
แต่สิ่งหนึ่งที่จะกล้าพูดก่อนเลยครับ
คือ
วันที่มารับครับรบกวนครับท่านเป็นน้องผู้ชายครับสระไดสระซอยเซ็ตมาหล่อๆเลยครับ
ถูกต้อง
ส่วนน้องผู้หญิงนะครับ
แต่งตัวสวยๆเลยค่ะ
เออมาเต็มอารมณ์รับปริญญาเลยครับ
ถูกต้อง
รู้ไหมครับเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ไม่งั้นนะครับออร่าของรถมันกลืนหมดครับ
จริง
นะมันกลืนหมดจริงๆนะ นึกออกว่า
<laughs>
ไม่งั้นมันกลายเป็นรถจะเด่นกว่าลูกค้า
แต่แอดมินส้มยังสวยอยู่นะคะ
สุดยอดกันไป
<laughs> มาดูภายในกันค่ะ
โอเค แน่นอนครับเมื่อกี้ด้านหน้าเราเปิดห้องเครื่องให้ดูตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
ค่ะ
น็อตไม่มีขยับอะไรต่างๆชัดเจนด้านท้ายเปิดให้ดูหมดแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
รูกลมๆตามสูตรโน่นนี่นั่นที่เขา ที่มีพี่ๆหลายๆท่านสอนดูรถในสื่อออนไลน์ต่างๆมากมายเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับโอเคมาต่อมาครับเรามากระโดดนั่งในรถกันเนาะ
ค่ะ ใช่
โอเคพี่กระโดดรอมาสักพักกันละเนาะ โอเคมา
<laughs>
ส้มรักแมวปะ
รัก
รักฮิปโปด้วยปะ
รักมาก
โอเคนี่ดูนี่เลย
อุ้ยกล้องมองถอยครบเลยเนาะ
ใช่ครับ นี่เส้นเขียวคืออะไรคือยังอยู่อีกไกล
อ่า
ถูกไหมอีกไกลๆหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช่
ส่วนเส้นแดงคืออะไร
ใกล้ใกล้ใกล้ชนแล้ว
ถูกต้องเส้นแดงคือใกล้ใกล้ต้องจ่ายตังค์แล้ว
โอเค
โอเคป่ะอ่าโอเคมาเลขไมล์กันต่อส้มเลื่อนเลื่อนมาถึงไหมวะ
ถึงจ้า
ถึงไหมถึงไหมอ่ะส้มพี่อ่ะส้มค่อยๆเลื้อยหน่อยนะ
อ่ะ
นะ เกือบเกือบจะสามหมื่นห้าพันโล
อือหือ
นะครับคันนี้นะรุ่นปียี่สิบเอ็ดออกรถปียี่สิบสองนะครับในคลิปรีวิวเราจะพูดว่ายี่สิบเอ็ดไปเลยง่ายๆนะ
ค่ะ
หรือยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสองว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเขียนใน topic อีกทีโอเคแต่ให้เป็นอันรู้กันนะครับ
อ่า
นะผลิตยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคมาดูกันต่อ
อุ้ย
ไอ้พวกนี้พูดไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ถูกต้องป่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคป่ะ
เฮ้ยพี่อ้นอันนั้นสายอะไรอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ย
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
โอเคเจ้าของเดิมเขาก็แน่นอนครับตามยุคสมัยอะเนาะติดกล้องหน้ารถอะเนาะ
อ่าฮะ ค่ะ
เออถือว่า
อ่าใช่ใช่
เออเขาติดกล้องหน้ารถ โอเคพอเขาขายเขาก็แน่นอนอะเขาก็ต้องการตัวกล้องซึ่งมันก็คงมีก็ก็ก็มีราคาของเขาอะเนาะ
อ่า
คืนไปแต่ว่าพี่อะก็คือ ไม่ไม่ไม่ถอดสายพี่เขาก็เอากล้องไป
จ้ะ
โอเคป่ะ
โอเค
เออประมาณนั้นแต่ตัวสายเนี่ยยังอยู่นั่นแปลว่าลูกค้าวาสนาผู้ใดน้องเนี่ยผู้โชคดีเนี่ยก็ถ้าเกิดนั่นก็ซื้อกล้องเสียบใส่ได้เลยไม่ต้องเดินสายใหม่แล้ว
ใช่ อืม
โอเคไหม
ค่ะ
อันนี้กี่สาย
สายนึ่ง
หนึ่งสายถูกป่ะ
ถูกต้อง
ส้มเคยขึ้นรถเพื่อนรถใครบางคันวะ
ทำไมอ่ะ
เป็นสิบเลยนึกว่าห้องผ่าตัด
<laughs>
<laughs> นึกนึกออกป่ะ
งงปะ
งงป่ะนึกออกป่ะ
มันต้องสายเส้นเดียวสิ
โอเคนะครับมาต่อมาอ่ะส้มอ่ะถ่ายถ่ายไอ้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก่อนมา
ได้เลย นี่โอ้โหสภาพพวงมาลัยคือ สดจริง
ใช่ครับคือกล้าพูดเลยครับเมื่อกี้ที่พี่พูดว่าน็อตไม่ขยับนี่ขนาดยังไม่ดูซ้ายขวานะ
ค่ะ
โอเคป่ะนี่ขนาดเอาแค่หน้ากับหลังก่อนนะคือสภาพเนี่ยกล้าพูดเลยว่าเนี่ยคือรถใหม่แท้ๆ
อือหือ
และมันเป็นรถที่แบบสภาพมันสดไง
ใช่
โอเคป่ะครับ
สดมาก
ผมไม่ได้พูดว่ารถคันนี้มันวิเศษบินได้โอเคป่ะ
อือหือ
ไอ้พูดอย่างนั้นมันคงประหลาดแล้วล่ะถูกป่ะแต่เรากำลังพูดว่า
ใช่
เฮ้ยสภาพมันอย่างเงี้ย โอเคไหม
อือหือ
โอเคลูกค้าไปตัดสินใจเอาเองว่าด้วยราคา อะไรต่างๆว่าคุณคุ้มไหมคุ้มก็มาซื้อไม่คุ้มก็ไม่ว่ากันใครไม่ไม่โกรธกันถูกป่ะ
ค่ะ
เออโอเคไหมแต่ประเภทในคอมเมนต์แบบงงๆขออนุญาตไม่เอานะไอ้พวกนั้นน่ะโอเคไหมมาต่อต่อต่อ
<laughs> ได้เลย
นะครับ
นี่
โอเคมาต่อต่อ อืมเอกสารโอ้โหครบเลย ส้มอันนี้
เยอะเลย
แถมให้พี่เขาได้ไหมไม่เอาเนาะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
โอเคเก็บไว้ก่อนนะโอเค
<laughs>
อ่ะ โอเคประคงประกันอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ
อยู่ครบเลย
อยู่ครบหมดเลยอ่ะหมายถึงว่า พี่เขาคงจะไปยกเลิกอะไรหมดแล้วล่ะตามที่แนะนำเขาไปหมดแล้วล่ะนะครับแต่หมายว่านี่
ใช่
book service มาดูนี่มา
อือหือ
ไออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้พอดีที่เต็นท์เราก็มี D-Max หลายคันนะเนาะน้องแอดมินเขาก็กลัวว่าคันไหนของคันไหนกลัวจะแบบ
ใช่ หลงหลงกัน
เดี๋ยวจะหลงกันเขาก็แปะอะไรของเขาไว้อันนี้ไม่มีประเด็นนะครับ
ผิดอ่า ค่ะ
โอเคอ่ะต่อมา นี่ออกศูนย์สงวนไทย
อยู่ครบครบเลย
ใช่ครับนะครับ คู่มือการใช้งานอะไรต่างๆเนาะ
อือหือ
โอเคพูดถึงเรื่องคู่มือการใช้งานอย่างหนึ่งละนิดนึงแล้วกันครับขออนุญาตนี้ครับแนะนำนี้ครับ นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ โอเค ลูกค้า เอ่อ อยากจะเปิดพวก sales manual owner manual อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
เอ่อสมุดคู่มือการใช้งานน่ะก็อาจจะต้องเปิดหน้าหาหน้าอะไรอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่เชื่อว่านะครับ
ใช่ค่ะ
พี่เชื่อว่าเปิดใน YouTube เนี่ยเฮ้ยจะหาอะไรอะไรเงี้ยเปิดใน YouTube เดี๋ยวเขามีคนสอนหมดเลย
อ่าฮะ
โอเคไหม
ใช
เซตห่น้าปัดยังไงเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยจริงๆมีตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วล่ะว่าถ้าสมมติเราลืมเติมลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็จะมีการ warning เตือนขึ้นมา
ค่ะ
มันจะมีเตือนระบบเตือนให้หมดเลย
อือหือ
นะครับโอเคป้า
ยอด
สยบล อะไรอะไรอะไร
<laughs> สุดยอดไปเลย
นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยออกรถไปไม่ต้องทำสตหอะไรแล้วนะจ๊ะยกเว้นอย่างเดียวก็คือเติมน้ำมันกับผ่อนเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าซื้อสดก็ไม่ต้องผ่อนเนาะ
ใช
แต่ถ้าซื้อผ่อ่นก็รบกวนผ่อนให้ตรงเวลานะครับเดี๋ยวมีคนเอาไปเนาะ โอเคป่ะ
<laughs> โอเค
ส้มจะแจ้งราคาในนี้ก่อนหรือหรือจะดูซ้ายดูขวาเปิดประตูก่อนดี อ่ะพักครึ่งก่อนดีกว่า
ดู ได้เลย
พักครึ่งด้วยการแจ้งราคาก่อนละกันนะ
ได้เลยค่ะ
คันนี้ รถผลิตปียี่สิบเอ็ดออกรถยี่สิบสอง นะจ๊ะ ก็พี่เขียนยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสองแล้วกันให้เข้าใจง่ายๆเนาะ
จ้ะ
โอเคเงินสด ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ห้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่แท้ๆ สามหมื่น เกือบเกือบจะ สามหมื่นห้าพัน เนี่ย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสอง โลนะครับอ่ะพี่ในในในคลิปพี่จะเขียนว่าไม่ สามหมื่นห้าพัน ไปเลยแล้วกันนะ
จ้ะ
เออจะได้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องเสียเวลานะครับขาดอีกหกสิบเอ่อห้าสิบแปดโลก็ สามหมื่นห้าพัน นะเขียนว่า สามหมื่นห้าพัน ไปเลยขี้เกียจนั่นโอเคป่ะส้ม
ใช
โอ่เค ผ่อน ถ้าออกรถ แปดพันแปดร้อย จะส่งอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท นะ
ค่ะ
ถ้าผ่อนหกปีนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทถ้าผ่อนเจ็ดปีจะอยู่ประมาณสักหมื่นหลักร้อยประมาณประมาณนั้น
อือหือ
นะครับออกรถ แปดพันแปดร้อย เหมือนกันลูกค้าจะดาวเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้
อือหือ
ไม่มีป้ายห้างไม่มีปัญหาโอเคปะ
ค่ะ
แอบส่วนเงินสด ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท net net เขาว่า net net คือไม่มีการเรียกเก็บค่าโอนไม่มีการเรียกเก็บค่าจัดส่งค่า เอ่อแวตค่าอะไรต่างๆใดๆทั้งสิ้นจ่ายเท่านี้แล้วจบโอเคไหม
โอเค
ส่วนเงินผ่อนที่เมื่อกี้พี่พูดไปในราคาที่พี่พูดอะมารวมพี่รวมแวตเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
โอเคไหมไม่มีประเด็นอื่นเป็นอะไรเป็นอะไรที่แบบเข้าใจโคตรง่ายเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับเราไปเจอกัน ต่อครับปะอ่ะส้มส้มส้ม
จ้า
ส้มยังไม่ต้องปิดนี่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 นั่งกับพี่ก่อน
ได้เลย
อ่ะนั่งก่อนอ่ะส้มถ่ายภายในไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคไหม
หืมคอนโซลเขาเลี่ยมจริงๆนะ
เลี่ยมเลี่ยมเลยเนาะ
กลิ่นใหม่แบบ
ใช่
ยังอยู่อ่ะ
แล้วมันเลี่ยมตรงไหนรู้ปะ พี่จะบอกว่ากับเจ้าคันนี้เลยนะ
จ้ะ
คือที่เต็นท์เราอ่ะเราเล่นแต่รถสวยอยู่ละ
ใช่
โอเคไหมครับ
ค่ะ
เต็นท์เราอ่ะเราเล่นแต่รถสวยอยู่ละแต่แต่แต่อย่างคันเนี้ยความรู้สึกของพี่นะ คือมันโดดเด้งดึงๆอ่ะ
ใช่
นึกออกป่ะและอีกอย่างมันได้ดำ
ใช่
พอนึกภาพออกไหม
ฉ่ำมากค่ะ
อีกอย่างคือมันได้ดำ โอเคป่ะ อย่างรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินถ้าเป็นน้องส้มก็จะบอกลูกค้าว่าดูแลง่าย
<laughs> ใช่
เป็นสีบรอนซ์เทาน้องส้มก็จะบอกว่าโดดเด่นพอเป็นสีพอคันไหนที่ซื้อเราซื้อเข้ามาเป็นสีดำจริงๆก็ไม่มีก็ไม่มันก็มีไม่กี่สีเนาะ
ถูกต้อง
นะน้องส้มก็จะบอกบารมี
บารมีมาก
นะครับโอเคป่ะ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำๆเลยเนี่ยอย่างคันนี้ฉ่ำๆเลยครับ หล่อๆนะนี่ให้ดูอย่างมา
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
ดูนี่นะ
จ้ะ
ตรงหน้าปัดนี่ซะเว้ย
จ้า
เลื่อนมาทีวะถึงปะมองถึงปะมองเห็นปะ
อือหือ ถึง
ไอ้สติ๊กเกอร์ตรงหน้าปัดยังไม่ได้แกะ
อือหือ อือหือ
เออดูเองแล้วกันว่าจริงไม่จริงไม่ใช่ว่าไปซื้ออะไรกระดาษมาแปะปริ้นมาไม่ใช่
โอ้ยดูสภาพแค่นี้ก็รู้แล้วพี่อ้น
ครับ
ฉ่ำมาก
คันนี้อย่างที่บอกอะครับ เดินหนีไม่มีเดินหนีไม่ออกอะ
ฉ่ำจริง นี่เจ้าของเดิมใส่พรมสามมิติมาด้วยค่ะ
เขาชอบโฆษณาอะไร สาม ดี อ่ะนึกออกป่ะ
อ่าฮะ
อย่างส้มนี่เป็นอะไรสีเลว
<laughs>
ไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้ หนูสิบ
โชว์น็อตไม่ขยับเลยป่ะ
โชว์เลย
น็อตไม่มีขยับ
นี่นะคะ
ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยหาเหวใดๆทั้งสิ้น โอเค
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า มา พูดไปก็เท่านั้น ยังไงให้คนเขาเห็นเลยดีกว่า
ดี
อ่า จริงๆอ่ะอย่างที่บอกมันไม่ต้องแกะอันนี้แล้วเข้าใจว่าเพราะว่า โชว์น็อตไม่ขยับแล้วตรงนี้ไม่ต้องแกะยังได้เลยแต่
ใช่แล้วค่ะ
แหม
แต่เขาว่าเป็น
เดี๋ยว
โลมาปลอม
เออเดี๋ยวเป็นรถบ้านโลมาน้อยปลอม
<laughs>
นี่อ่ะดูเลย
นี่นะคะเลขไมล์แท้ๆดูกันชัดๆอีกรอบ
อืม
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสองกิโล
เออ ดูสภาพหัวเกียร์โน่นนี่นั่นส้มเอ้ยต้องกลหน่อย
ได้ค่ะ ช่ำๆเลยอ่ะ
ออกรถ แปดพันแปดร้อย ส่งหกปี เดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ผ่อนเจ็ดปีเดือนประมาณหมื่นหลักร้อยประมาณนั้นส่วนเงินสด ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเน็ตเน็ตได้ดำได้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กุญแจสำรองครบน็อตไม่ขยับ
สภาพแผงประตูกริบ
กริบกริบ แม็กสิบเจ็ดเดิมโรงงานใช่ อ่ะพี่ปิดกันนะ
ได้เลย
นี่นี่นี่พี่ไปดูนี่นี่นี่ดูนี่
อะไรจ๊ะ
สติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์เดิมๆอย่างเงี้ยดูออกเลยรถไม่มีพ่นไม่มีอะไรมาเลย นะ
ความหมายมันแปลว่าอะไรอะพี่อ้น
สติกเกอร์นี่เหรอ
ใช่
มือนี่ใช่ป่ะ
ใช่
อย่าแค่แชท
อ๋อ
เพราะถ้านั่งเฉยๆรถก็อยู่ที่เดิม
อ่า
ส้ม ใกล้วันวาเลนไทน์
อ่า
อีกไม่น่าเกินสัปดาห์หนึ่งเนาะ
ใช่
อีกไม่กี่วันวันวาเลนไทน์ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ถ้ารักใครไม่แสดงออกบอกตรงครับเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปหวดครับ
<laughs>
ความรัก ความรักความอยากมันต้องแสดงออกครับถ้าไม่แสดงออกชาวบ้านเขาเอาไปหวดหมดนะครับ
ถูกต้อง
เหมือนกันครับรถเหมือนกันไหนๆก็พูดพูดได้ป่ะ
พูดได้
พูดได้เนาะไม่มีคนอยู่ใช่ป่ะโอเค
<laughs>
ผมบอกให้พี่เคยเจอจำได้ป่ะส้ม ลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง
อ่า
บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสุดท้ายคนอื่นเอาไปถามว่าพี่ เราเนี่ยเราเนี่ย
อ่า
ผมเอาพูดตรงๆนะเราเป็นพ่อค้าผมไม่สนใจว่าใครดูก่อนดูหลัง ผมสนใจใครจ่ายก่อน
ถูกต้อง
แต่ถ้าจ่ายแล้วคือจบโอเคป่ะคือถ้ารับมัดจำใครแล้วคือจบ
ค่ะ ใช่
เขาเขาเข้าใจไหมแต่ประเภทที่ว่าเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาไม่มัดจำไอ้แบบนั้นน่ะแล้วมาบอกทีหลังว่าโอ้โหทำไมไม่ทำไมคนอื่นเอาไปก่อนทำไมไม่รออะไรอย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยเพอร์เจอร์โอเคป่ะ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ โอเค
คุยคุยบนความเป็นจริงไง
อย่างนี้เรียกมัดจำปากเปล่าป่ะพี่โอน
ไอ้มัดจำปากเปล่าแม่งเพอร์เจอร์แม่งคุยกับแม่งอุ้ยขอโทษครับ
<laughs>
โอเคป่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เออไม่ใช่ไม่ใช่พูดความจริงเราอย่าไปเฟก่
ใช
แต่ผมเชื่ออยู่อย่างนะคนที่ดูช่องเราอ่ะไม่น่ามี ไม่น่าจะมีเขาเรียกว่าพฤติกรรมซื่อบื้ออย่างนั้น
อืม
นะผมผมผมคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เออมา
แกะตะเข็บเลยไหม
จัดให้
อย่างแรกเลย
โหพี่ทำไมรถไม่อยู่แล้ว อ๋อใครจ่ายก่อนก็คนนั้นแหละครับ อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> ค้าขายค่ะ
ค้าขายครับแต่ถ้ารับมัดจำแล้วคนอื่นต่อให้สมมติอ่าอ่าถ่ายก่อนถ่ายก่อน ดูตะเข็บก่อนนะ
จ้ะ
ดูเลยนะแล้วถ่ายน้องไม่ขยับก่อน
เดิม
อ่ะ อ่ะส้มแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายภายในอืม
ๆได้เลยค่ะ
สมมุติว่าเรารับมัดจำใครแล้วต่อให้ซื้อผ่อนแล้วอีกคนนึงลูกค้าอีกท่านนึงจะมาซื้อสดพร้อมพร้อมซื้อเลยเนี่ยว่าง่ายๆพร้อมกดโอนอ่ะ
อ่า
เราก็ไม่ขายเขาเพราะถือว่ารับมัดจำคนแรกแล้วโอเคไหม
ใช่
เออแต่ประเภทมัดจำปากเปล่าเพอเจอร์งั้นไม่เอา เออ
<laughs> โอ้ยดูสภาพเบาะเขาแบบกริปจริงๆนะ
ส้มอ่ะชอบหลอกให้พี่อย่างเงี้ยพี่ก็เสียภาพลักษณ์หมด
<laughs> เอาพี่โอนพูด
เหมือนฉันโดนแกหลอกไงไม่รู้ส้ม
พูดเรื่องจริงผิดตรงไหน
พูดทำไมแกเป็นคนพูดอะแกให้ฉันเป็นคนพูดอะ
<laughs>
ส้ม นี่พี่เสียภาพไปนะเนี่ย ส้มเอาตัวรอดอะ
สภาพแผงประตูนะจ๊ะ
แกนินทาฉันเยอะไปเนี่ยวันตัวเนี่ย
<laughs> เยอะพอสมควร
อ๋อเหรอมีมีบ้างเหรอ
มีบ้าง
อ๋อเอาเอาเวนะไม่ใช่อลิตมิดนะ
<laughs>
มุกมุกสวิตครบยัง
ครบแล้วโชว์แล้วค่ะ
ถ่ายถ่ายแล้วใช่ป่ะ โอเค มันก็ไม่เหลืออะไรเลยนี่หว่า ถูกป่ะ
ดูครบทั้งลำแล้ว
โอเค อ่ะส้มเอ้ยเดินไปเลยป่ะ
จ้ะ
อ่ะเดินวนนี่ป่ะ
ได้เลย
ส้มเอ้ย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้หน่อยก็ได้ส้มจะได้เดินง่ายๆ
ได้เลย
นะส้มอย่าลืมบอกลูกค้าที่จัดส่งรถลูกค้าอะไรยังไงพูดไปเลย
ได้เลยค่ะไม่ว่าจะซื้อสดหรือผ่อนนะคะเราบริการจัดส่งรถฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนนะคะเราก็มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะหลักฐาน แอร์เย็นฉ่ำๆ หน้าเขาหล่อจริงๆลำนี้
มา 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 ดูอะไรต่ออ่ะ มีไหมมีปะอยากดูปะ
ดูทั้งลำแล้วอ่ะ
โอเคพี่จะบอกอย่างนี้ครับ ในคลิปรีวิวเนี้ยอ่ะพี่ก็คงไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มันกี่นาทีแล้วล่ะอ่ะบอกตรงพี่ไม่ได้เป็นแอบดูหรอกโอเคป่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดคืออย่างนี้พี่พี่อ้นเนี่ยก็คิดว่าในรีวิวเนี้ยคงจะละเอียดมากพอแล้ว แต่แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหน ต้องการที่จะละเอียดเจาะลึกไปมากกว่านี้
ค่ะ
ทำยังไงล่ะส้ม
สามารถโทรหรือ add ไลน์มาได้นะคะเบอร์
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อวิดีโอคอลดูเพิ่มเติมได้เลย
ตาม ในบทเลยอะส้ม
<laughs>
แต่เพศมัดจำปากเปล่าอย่างที่พูดตรงๆกันนะครับ นะเดี๋ยวขอไหว้ก่อนนะไหว้ไหว้ไหว้เห็นพี่ป่ะ
ว่าเห็น
ไหว้นะไอ้พวกนี้เพอร์เจอร์แม่งไม่ต้องมาไร้สาระเออต่อ
<laughs> เบอร์แอดมินส้มค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม
สามารถวิดีโอคอลได้ตลอดเลยนะจ๊ะโอเคป่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เออแต่ไอ้มัดจำปากเปล่าไม่ต้องนะแม่งเพอร์เจอร์
<laughs>
ต่อเลยส้ม
ได้หรือเบอร์พี่อ้นค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ค่ะ
เป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยไม่ได้ขายถูกสุดบนโลกแต่กล้าพูดอย่างเต็มปากว่าคัดแต่รถสวยจริงใจชัดเจนส่งจริงอะไรจริงคำไหนคำนั้นโอเคป่ะ
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรพี่อ้นครับเราเอง
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ค่ะ
เป็นอยู่ไหนส้ม
เต็นท์อยู่เสรีไทยซอย หกสิบสี่ ค่ะ มีนบุรีกรุงเทพ สามารถกด Google Map มาได้พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อย
พิมพ์แค่นี้แหละครับรหัสไปรษณีย์อะไรช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจโอเคป่ะครับ
ใช่แล้ว
อ่าพิมพ์คำนี้แล้วจะเจอกันโอเคป่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะพบกันครับสวัสดีสวยๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบแอดมินส้มได้นะคะ สวัสดีค่ะ
คือน้องแอดมินขับเกียร์ธรรมดาครับขับก็ขับไม่เป็นครับ
ไม่เป็นค่ะ
แต่ขึ้นไปเขาเรียกนะ
คือมานั่งเฉยๆ
ขึ้นไปสร้างลุก
ตักแอร์ตักแอร์
เอาตากแอร์ครับ
เย็นฉ่ำ
แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบรถรถสวยด้วยแล้วก็ชอบของแปลกด้วยแล้วพบกันครับ ส้มสวยจนอะไรส้ม
สวยจนอยากไหว้ย่อค่ะ
กราบสวัสดีครับ